สวัสดีครับ ลูกชายคนเล็กนะคะ ลูกชายสุดหล่อของยายนะคะ วันนี้ จะถ่ายลูกชายคนเล็กให้ดูมั่งไอ้เจ้าแสนซนนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เอฟ ซี ผู้ใจบุญ ใจดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังแม่คำแก้วและครอบครัวกินจุนะคะ เสียง เสียงกินหญ้า ดังจับจับเจอโชคเอ้ย นะคะ ถ้าเวลาเขาได้หญ้าได้สับปะรดเนี่ยเขาจะไม่สนใจแม่หรอกนะคะ เจ้าโชคเนี่ย จะไม่ทำใส่จะไม่อะไรทั้งนั้น กินอย่างเดียว มีความสุขนะคะ โชคครับหวัดดีสวยๆหน่อยสิลูก ไม่สน <laughs> ได้กินหญ้าและไม่สนใจใครทั้งนั้น แต่โชคของยายนะคะ จะมีอย่างหนึ่งนะคะ ที่น่าสงสารเขามากเลยเวลาฝนตก เวลาฝนตกมันจะกลัวฟ้า กลัวฟ้ากลัวลมนะคะ เขาจะวิ่งว่อนทั้งวันนะคะ ถ้าเกิดตกเป็นชั่วโมงก็จะวิ่งเป็นชั่วโมง กลัว ว่าไอ คือว่า ภาษาบ้านๆก็ขี้หดตดหายนะคะ กลัวกลัวมาก นะเนี่ยต้นไม้ร่มไม้ที่ยายปลูกไว้ให้เขาเนี่ยก็เวลาลมแรงๆอ่ะเขาจะเอ็นมาเงี้ยเขาก็จะกลัว แล้วยายก็จะออกมาดูเขาไม่ได้เพราะเขามัดอยู่ข้างนอก ไม่ได้เข้าไปอยู่ข้างในเหมือนแม่วาลีกับแม่คำแก้วนะคะเขาจะอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามีร่มไม้ข้างในไม่มีร่มไม้ยายก็เลยไม่ได้เอาเข้า เพราะแต่ก่อนน้องโชคเขาจะไปอยู่อีกปางหนึ่ง ไปถ่ายรูปกับแขก นะคะ ให้ แขกถ่ายรูปนะคะ พอดีปางนั้นก็ปิดเลย ปิด ปิดแบบ เลิกเช่าให้อยู่ ยายก็เลยเอามาอยู่ด้วยกันที่นี่ เขาก็เลยยังไม่มีร่มยังไม่มีอะไรนะคะ ก็อยู่ร่มไม้ธรรมชาติไปก่อน เดี๋ยวทุกอย่างดีขึ้นก็ คงจะ ได้ร่มอยู่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่อย่างเงี้ยนะลูกเนาะ ลมโชยเย็นดีสบายดี อ่า แดดร้อนๆก็เอาน้ำมาอาบ อืม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรลูกมีความสุขใช่ไหม ฝนตกมาเมื่อวานสองวัน หญ้าขึ้นหน่อยนึง มีความสุขเลย หญ้าอ่อนๆนะครับ ชีวิตเด็กๆของเขานั่งงาเขาไม่ยาวนะคะเพราะว่าเขาแทงดิน ว่างๆเงียบๆตอนแม่แพร แม่วารีไปเข้าร่มนะคะ แม่แก้วนะคะสายๆพวกนี้เขาก็จะไปเข้าร่ม เขาก็จะอยู่เชือกเดียว เขาอยู่เชือกเดียวเขาเล่นภาษาเขาภาษาเด็กๆนะคะเอางาไปแทงดินจนงาไม่ยาวเลย พอขนตางอนเหมือนแม่แม่ เอฟ ซี เขาว่าใช่ไหมลูก ครับอืมเอากินไป ขอให้มีความสุขในการกินนะลูก โทรศัพท์ยายไปบ้านเก่าอีกแล้ว แปดโมงแล้ววันนี้ตาไปเกี่ยวหญ้าคนเดียว ยายมาดูน้องช้างนะคะห้าเชือก ต้องมาทำความสะอาดหลักนอนเขาก่อน รอตาเดี๋ยวตามาก็จะมาเอาไม้แพรเข้า เอาน้องโชคเข้าร่ม ยายก็จะไปเอาแม่วาลีกับแม่แก้วนะคะเข้าร่มนะคะ แม่แก้วคนสวย เข้าบ้านกันเถอะ แม่วาลี เดี๋ยวรอก่อนลูกเดี๋ยวมามาเอาทีหลัง ไปพร้อมกันไม่ได้ ไปพร้อมกันเดี๋ยว <laughs> เล่นกันอีก อาแก้วจ๋า เข้าบ้านไปกินกล้วยกันปะลูกปะ ไป